まいろ高みを目指してなりふりかま
เฮ้ยโง่ ก็สวัสดีกับทุกคนเลยนะที่หลงมาดูช่องของผมนั่นนะ อืมขอบคุณมากๆ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแบบจะสอนแบบรวดเร็วเลยนะโอเควันนี้มดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาลีคือสตาร์ตัวที่ของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปนี้อย่างมีอรรถรสเนี่ยก็อย่าลืมเบิกเนตกันด้วยนะครับวันนี้เด็กก็อยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG นะครับ คนดีคนเดิมอยู่แล้วนะรู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะเริ่มลงคลิปบ่อยแล้วอ่ะก็ จะกลับมาทำช่องต่อแบบรัวๆเลยนะ ถ้าผมมีคอนเทนต์นะฮะเอาไอ้จะเหนื่อยทำไม
Two thousand years later.
โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอน เอ่อตั้งชื่อ YouTube แบบไม่ซ้ำใครแบบหล่อเท่ กูเกลียดคำนี้ว่ะ
Uh.
โอเค ผมจะไม่พูดคำนั้นละ แต่มันจะมีบางครั้งที่หลุดนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบคำแบบนั้นเท่าไหร่นะ โอเค ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของ wallpaper ของผมนะ เป็นอิทาจินะ โอเค วิธีการตั้งชื่อนะ ให้เรากดไปที่ Google Chrome นะนี่ตรงนี้ อาจจะ Google Chrome กดเข้าไป กดเข้าไปงูอ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า Google Chrome ของเราแล้วนะครับ ต่อไปก็พิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปเลย กดว่า เว็บ พิมพ์เว็บไปพิมพ์เว็บ dot spin spin so นะ อ่านถูกเปล่าวะ เว็บ spin so dot com เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่าง เอ้ย ข้างล่างคลิปนะ โอเค ตอนเราเข้าเว็บมาแล้วก็จะอยู่หน้านี้นะ ไอเราเออ มึงเห็นตรงนี้ไหมไอเขียนว่าชื่อ ชื่อเล่นแล้วคือ หรือคำสำคัญนั้น ให้เราใส่ชื่อชื่อลงไปนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าชื่ออะไร ชื่อมึงอ่า ชื่อชื่อนะ คนส่วนมากส่วนมากนะ ส่วนมากเฮ้ย คนส่วนมากเขาจะทำอย่างนี้กันนะ ผมสมมตินะ สมมตินะอ้าว สมมติว่าฟูดนะเนี่ยคนส่วนมากก็ทำอย่างเงี้ยฟูด แล้วก็โวผมผมสมมตินะ อ่าผมสมมุตินะเนี่ย เกมเนี่ย แล้วเขาจะทำอย่างนี้กันแต่ว่าผมไม่ทำอย่างนั้นไงอืมใช่ผมไม่ทำอย่างนั้น คือ ให้คุณ เอออยากสร้างช่องของตัวเองเป็นตัวอะไรตัวแรกอะตัวอะไรคือภาษาอังกฤษนะ ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร เออ สมมตินะผมขึ้นต้นด้วยตัว D เอาไปพิมพ์ D Demon เอออ่ะสมมติว่า Demon แล้วกันนะกดแล้วก็กด spin สีส้มๆเนี่ยไป อ่าแล้วพอเรากด spin มาเราก็จะเจอหน้าแบบนี้นะ อืมเจอเพียบเลยมันจะมากกว่าสามสิบชื่อนะอืมมันมีสามสิบชื่อนะ อ่าก็หาดูเลยโอ้ Demon เจ อาร์ Demon นู่น Demon นี่ Demon Easy Demon ฟอร่าไอ้เหี้ยแล้วเต็มไปหมดเลยเออในเนี่ยเราไม่มีชื่อที่เราอยากได้เลยนายก็กด spin ใหม่อีกรอบนะอืม กดไปจนกว่าจะเจอชื่อที่ตัวเองถูกใจนะอืมคือเราเราต้องคิดชื่อเอ้ยไม่ใช่เราต้องเลือกชื่อสักชื่อหนึ่งอ่ะอืมกดไปเรื่อยๆ
Two thousand years later.
นี่สมมติชื่อนี้นะ Demon Dark นะชื่อนี้เลยนี่ Demon Dark แล้วกดเข้าไป นี่ Demon Dark นะจะเขียนอย่างนี้ โอเคแล้วก็กด Copy Demon Dark มาเลยอย่าเพิ่งเอาไปตั้งนะแค่ Copy มาเฉยๆแล้วก็กดไปที่ YouTube เข้าไปที่ YouTube YouTube กดไปที่ปุ่มค้นหานะเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มค้นหาเสร็จให้เขียนว่า Demon Dark ลงไปนะสาเหตุที่ เขียน Demon Dark ลงไปนะคือมันเป็นเทคนิคของผมนะครับอ่ะสมมติคุณ นึกชื่อได้ชื่อหนึ่งอะชื่อแบบโอ้โหคิดมาเป็นร้อยปีได้ชื่อหนึ่งนะแล้วก็อยากรู้ว่า มันจะมีใครตั้งชื่อมาเราไหมก็แค่พิมพ์ไป Demon Dark มีไหม อ่ะมีอ่ะถ้ามีอ่ะคุณก็เปลี่ยนเลยอ่ะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้อ่ะอ่ะกดย้อนกลับมาเปลี่ยนอะไรไปก็ได้ Demon Java คือสมมุตินะ Demon Java เขียนผิด Demon Java นี่เขียนไปเลย ไม่ตรงกิจไป อ่ะมันจะเจอกับ Demon Java เพียบเลยนะอืม <laughs> ตั้งแบบโหลๆเลยนะ Demon Java เนี่ยคือไม่ต้องซีเรียสเรื่องชื่อนะเออก็แค่หาชื่อที่มันดีๆแล้วก็มาตั้ง เจอไหม อ่าฮะดูอย่างนี้ไม่เจอนะครับกดที่สามขีดบนบนขวา แล้วกดที่ตัวกรอง แล้วก็จะกดอันที่สองนะไอไอเป็นโหมดของประเภทนะกดไปแล้วก็กดที่ช่อง กดนำไปใช้ อ่ะไม่มีครับไม่มีคนที่ชื่อว่า Demon Java นะครับก็เอาชื่อนี้ไปตั้งเลยคือมึงตั้งทีมึงดังแน่ชื่อ สุด epic เออกูมาได้ดาวแค่นี้แหละเออโอเคมีหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเนี่ยนะครับพูดเป็นแรงบันดาลใจคลิปผมต่อไปนะครับโอเคพบกันคลิปหน้าครับ bye ใส่อยู่นะละ เฮ้ย